สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันอาทิตย์พี่น้อง ตลาดนัดเด้มื้อนี้ก็ ไปตลาดนัดก่อน อากาศเย็น สิถ่ายคลิปได้บ่ บางเทื่อเขาเจ้าเปิดเพลงเด้ในห้าง หลายอีหลี จะมาแต่เดิกอีหลีเนาะ เปิดเพลง เจ๊งเลย บ่แม่นเปิดเพลงเนาะ เว้าจะเปลอะ เปิดแน่กับปานนี้
บ่เป็นหยังดอก ถามไถ่ไปเพิ่นเยอะได้ บ่เป็นหยังพี่น้องเฮา ถามว่าอันนี้ยาอันนี้ อันนี้ดีแนวใดเนาะ บ่ว่ากันดอกพี่น้อง
ซื้อเอาโต 50 บาท สองโต 50 บาท ได้ยังเนี่ย
ได้เบี้ย
ปาดโต สามสิบปลูกแล้วเนาะ เต็มกระตาโลดพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่น้องลิง โดย เขาเจ้าเลือกส่ง
ยังได้เนาะ
ใส่ทำงานเนาะ ตัว 50 บาท นี่ป้ายราคา มันก็หนาอยู่เนาะ
มันเกี่ยวเขาเนาะ
ซื้ออยู่ค่ะ
บ่แจ้งของขยายแต่มันมัวมันค้างเลย
อันสร้างก็ 50 บาท
เอาจากขยายก็มีบ่ขยายก็มี หรือที่เป็น เทือที่เป็นโตพวกพวกเราบองยาพวกเช้าพวกแรงมีพี่น้องเฮา
ค่ายุบตัวนี้
ก็หนูคำก็มี
ค่าจำ
เว้นตอกเว้นตา เว้นตาก็ได้เด้ออยู่บ้าน
เสื้อก็ 50เด้อจ้า
ขายดีตัวเนาะ ขึ้นสว่างขึ้นนี่เนาะ
ซื้อไปใส่ทำงานเด้อ
จังใดก็ให้พี่น้องก็
เฮิงๆเลยมันจังมา
เบิ่ง กันเนาะ
พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาบ่อยเด้อ
เบิ่งโลดเบิ่งโลด
บ่ได้เห็นมาบ่อยเด้อ
เบิ่งโลดมันถือตัวเฮาเอาตัวนั้นเนาะมันจึงได้หลายได้เงิน
ขายผักอันน่ะ หมกโม เต็มรถไถ ส่งสร้างสำบักเถา
ไปสร้างเถอะเนาะ
<laughs> สำบักเถาเลยอันนี้นะ ตัว20 บาท อันนี้3 ตัว 100 <coughs> เจ๊เอายัง <laughs> บาทเดียวกันเป็นตาสร้างน่าจะออกอยู่
หากเกิดเขาหากเดือนเดียว แต่ได้
ข่อยสิใส่ได้บ่ <coughs> คือสิแม่นเวียดเออบ่แม่นเวียดดอกคนลาวล่ะแต่ว่ามาแต่เหนือ
50 บาท สองห้าวนี่ราคาเดียวกัน เอาตัวไหน50 บาท อันนี้ตัวนี้40 บาทสามตัว 100 ตัว 100 ตัว 20 บาท
ตัว40 3 ตัว 100ปาดคนหลายเลยพ่อ ประเทศกับน้องแคท พวกที่ว่าประเทศกับน้องแคทบ่ได้มาบ่เลี้ยวไปประเทศ
เก้ากับสี่เครื่องไม้ด้วย
ห้องไผป่ะนะ
10 บาท
เออ
นี่งามๆไหม
เอายังนะ เขาจะเปิดเพลงบ่าเนี่ย
เช้า จะมาเอา
เอา แคทส่งนะแคท เขาจะเปิดเพลง เปิดเพลงขายยา คนนะ สวนกันไปสวนกันมาอยู่ เสื้อผ้าอันนี้
มันปวกพื้นเอาเฮิรนแถวดิน เฮ็ดงานดิน
บ้านหมากโมมีแต่หมากใหญ่ๆ เลย เขาจะใส่รถไถมาขาย
ได้ยังแกมเฮาได้แต่หมากบวบ
คน ສົງໄສຊິໄດ້ເມືອຈົບຄລິບຢູ່ບ້ານ ເລາະໄປເລາະມາ ມາໂງ່ມາບ່ອນນີ້ ພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າຂອງບໍ່ທັນໄດ້ ບໍ່ທັນໄດ້ອີ່ຫຍັງ. ເຮີ້ຍ ສົ້ງຂາຍາວນີ້. ແພມັນໜາໄດ໋.
ມີເບິດທຸກແນວເດີ
ນຸ່ງເຮັດວຽກ. ນີ້ເຂົາຈະປິດແລ້ວ.
ໂອ້ໂຫ ຄົນເລີຍ ສະແດງເມົາໝູບໍ່ນະ.
ໄໝ້ແລ້ວ. ວ່າຊິມາຊື້ໄກ່ພີ່ນ້ອງ. ໝໍໄກ່ຝາກຊື້ໄກ່ ໄກ່ໂຕ ໄກ່ອັນນັ້ນແດງ. ພໍ່ບັກອໍໂຕ້ອັນເດ້ ມັນຝາກຊື້ໄກ່ ໄກ່ລະເປັນໂຕ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີ. ແກ້ງນາໂມງ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ແກ້ງນາໂມງນະ. ເອີ.
ໝູນະເບິດລະບໍ່? ມັນຊິໝົດ
ໂອ້ຍ ຄືວ່າແນວນັ້ນ
ມັນນະຄົນ
ຈາກເສື້ອມືສອງ
ວ່າເພິ່ນວ່ານຸ່ງກ່ຽວເຂົ້າເນາະ.
ເອີ
ມັນກໍບໍ່ຮ້ອນເນາະ. ມັນບໍ່ແມ່ນແພ
ເຂົາເຈົ້າເລືອກເສື້ອມືສອງຫັ້ນນະ ຍ່າງໆ.
ໄດ້ແຕ່ແນວກິນດິບ.
ยัง
เอาไว้ก็ว่าเขาอยากมาเขาไม่ได้เบิด
จักจังวะ ยังเอ้ยเมาลังหัน
บ่เมาแล้ว
<laughs>
ผู้เจ้าเล่าเมาแต่ขาย สบายดี
ขายดีเลย คนหลาย เกี่ยวข้าวไปก็หิว
เอาแม่คุณ
หวีเท่าไหร่เฮ้ยอะ
25 บาท
คนมีเงินไปขายข้าวของตลาดเลย
เดียว มากล้วย มากล้วย
เปิดเพลงอีกแล้วพี่น้อง สิเมือแล้วบัดนี้